แนะนำรถน่าใช้งานใหม่เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาท ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิว thorauto นะคะ วันนี้บิวอยู่ที่ thorauto สาขาสองนะคะ แล้วมีรถน่าใช้งานมานำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ และเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วย คันนี้นะคะเป็นรถปลดหน่วยงานนะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ สามารถเช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลย ขับไปอุ่นใจแน่นอนนะคะและมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็น piano black ตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้สวยๆเลย สีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็สีบางเดิมด้วย มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยแท้จากโรงงานค่ะ คันนี้ได้ล้อขอบ สิบหก นะคะ และได้ยางกู๊ดเยียร์ไปเลย สี่ เส้น มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้พร้อมนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันเลย มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ แล้วบอกเลยว่าด้านหลังของเขานี่ ไฟท้ายสวยมากๆ และดูสปอร์ตมากเลยนะคะ โฉมนี้นะ ไฟท้ายดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวสุดๆเลย ตัดขอบด้วยโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วย บอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดนะ เสียดายมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะ ในส่วนของภายในนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ จะได้เป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเบจนะคะ ตัดสีดำ ตรงคอนโซลตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ได้วิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ และได้แอร์ออโต้มาด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ พวงมาลัยนี่ไม่มีสึกหรอเลยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ มีอ่าแอร์แบ็กให้นะคะ เจ็ด จุดเลยรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ เบาะหนังเป็นสี two-tone สีเบจตัดสีน้ำตาลเข้มแบบนี้แล้วดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆนะคะ ระบายความร้อนได้ดีด้วย ใครที่กำลังมองหานะ คันนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่า Toyota Altis นะคะ เป็นอะไรที่ทนมากๆนะคะ และบอกเลยว่าใช้ไปไม่มีซ่อมยิบย่อยแน่นอนนะ และกับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราตั้งขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจับรีบจองกันได้เลยนะ ทักเข้ามานะคะ ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ และสุดท้ายนี้นะคะบิวขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บิวด้วยนะ และครั้งหน้าบิวจะเอารถอะไรมาให้ชมนะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ